ตักบาตรทางเรือก็เคยนำเสนอมาแล้ว
ครับ
คราวนี้จะพาไปดูการตักบาตรในรถค่ะ แต่ว่าไม่ใช่รถธรรมดาจะพาไปดูในรถม้าค่ะ
ครับ
พาไปเลยนะคะ การรถไฟแห่งประเทศไทยร่วมกับเทศบาลนครลำปางและสมาคมรถม้านครลำปางก็จัดงานวันลำลึกประวัติศาสตร์รถไฟ รถม้าลำปางขึ้น เขาจัดเป็นประจำทุกปีนะ ส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็เป็นวันครบรอบ 106 ปีของการเปิดเส้นทางรถไฟสายเหนือด้วย ซึ่งมีรถไฟขบวนนี้นะคะ วิ่งมาสิ้นสุดที่จังหวัดลำปาง แล้วก็ทำให้เกิดกิจการรถม้ารับส่งผู้โดยสารที่เดินทางมากับรถไฟไงคะ
ครับ
ซึ่งในช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีประชาชนนักท่องเที่ยว ร่วมกันทำบุญตักบาตรแต่ว่าตักบาตรธรรมดาโลกไม่จำค่ะ ต้องตักบาตรบนรถม้า 9 คัน กันที่หน้าสถานีรถไฟลำปาง และหลังจากนั้นเนี่ยทั้ง 9 คันนี้ก็จะเคลื่อนไปตามเส้นทาง ให้ประชาชนในตัวเมืองเนี่ยร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์บนรถม้าเพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในเทศกาลปีใหม่เมือง หรือว่าเทศกาลสงกรานต์ของชาวล้านนาเนี่ยแหละค่ะใกล้จะถึงแล้ว แล้วก็กลายเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะกับการทำบุญตักบาตรบนรถม้า เขาบอกเลยว่ามีแห่งเดียวในประเทศไทย หรือว่าในโลกเลยก็ว่าได้มีที่ลำปางที่เดียวนะเจ้า
โอ้โหนี่นะครับ เป็น unseen นะฮะไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
โอ้
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ